โอ้โห คันนี้ครับ ระดับเทพออฟโรดอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ระดับชื่อชั้นของเขาเองก็อยู่ขั้นขั้นเซียนอยู่แล้วนะครับ คันนี้เขาบอกว่าเก็บงานมาครบแล้วทุกจุดมันคือ Jeep Cherokee นะครับ ปีอะไรรู้ไหม ปี สองพันสาม นะครับผมไม่ใช่ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ที่ไหนแต่ดูทำมาเก็บงานมา โอ้โห นี่มันระดับเทพออฟโรดอีกหนึ่งคันนะครับ ทั้งทรงทั้งสีทั้งสภาพนี่คือจะเอาให้ไปขับลุยก็รู้สึกเริ่มรู้สึกเสียดายนะ มันน่าจะเปลี่ยนแนวมาเป็นขับอวดกันแล้วสิอย่างนี้ ราคาไม่ได้แจ้งตรงนี้นะครับ แต่มีตามลิงก์ครับผม โอ้โห ดูเจ้าของเขาจัดแต่งทำรูปมาคือเขาผมว่าเขาเป็นคนมีหัวอาร์ตอะมีงานอาร์ตนะ ไม่ใช่สักแต่ลงแล้วทำอย่างดี โอ้โห ไฟหน้าเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แต่งทุกจุดเลยว่ะ โอ้โห เจดจี๊ปคาร์อ๋อ เขาอาจจะเป็นพ่อค้ารถแนวออฟโรดอยู่แล้วเปล่า เนี่ยครับ เขาใช้ชื่ออะไร Restoration by Jade Jeep Car เอาถ้าอย่างนั้นนี่เขาเขาเรียกว่าเขาเป็นคนชอบรถแนวนี้สไตล์นี้แล้วก็มีดีไซน์นะฮะ เรียกว่าคือเล่นรถแนวนี้แล้วมาปรับปรุง ปรับทรงจัด fitment ใหม่จนมันคุณดูภายในดิ ของเดิมมันไม่ใช่อย่างนี้มั้งผมว่านี่ทำใหม่เขาเรียกเหมือนสำนักแต่ง เขาทำตัวเหมือนสำนักแต่งรถระดับพรีเมียมเลยนะครับ คันนี้ โอ้โห ใช้สีดำด้านเข้ากับสีน้ำตาลทราย โอ้โห คันนี้นี่รสนิยมสุดยอดนะครับ โอ้เห็นแล้วเลยทนไม่ไหวครับ อยากจะเอามาแนะนำให้อย่างด่วน โคตรจะหล่อคันนี้นะครับ ผมว่ารถระดับนี้ งบประมาณท่านเพียงพอนี่สมควรจัดอย่างแรงเลยนะครับ สปงสเปคอะไรก็ติดต่อไปตามลิงก์นะครับ พูดคุยเขานะครับ ผมว่าคนมีเงินคันนี้ผมว่าเขาเก็บเข้าพอร์ตสะสมแน่นอนนะครับ ขอให้โชคดีครับผม